สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถ สี่ ประตูออโต้ขับ สอง มาฝากนะครับ ลองชมตัวนี้มือเดียวป้ายแดงกับ Ford Ranger สองจุดสอง Wildtrak ปี สองพันสิบห้า เกียร์ หก สปีดออโต้นะครับ เช็คชมดูรถที่บางแคนะครับ จะส่งมาให้สวยๆครับ ของแต่งของเพิ่มจัดมาแล้วครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครจะสดจะผ่อนเครดิตดีฟรีดาวรอรับรถได้เลยครับ ผ่อนโดยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย นะครับ หก ปี ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ กับมือเดียวป้ายแดง ไม่ไม่ถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ โดยรวมใช้งานได้เลยครับ ยางดอกลึก ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์แน่นทุกจุดนะครับ สำหรับหลายๆคนที่กำลังเล็งหาทรงสูงอยากได้ขับสี่เป็นออโต้ก็คันนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ บางครั้งบางคราวจะเจอแต่เกียร์ธรรมดาขับสี่นะครับ แต่บางครั้งบางท่านก็ไม่อยากจะขับสี่นะครับ และไม่อยากขับเกียร์ธรรมดา คันนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ พร้อมครับ อุปกรณ์พร้อมท่องเที่ยวเลยครับ ถ้าชอบถ้าใช่นะครับ ก็เน้นโทรเจรจาไปตรวจสอบทดลองขับจะตัดสินใจได้ครับ หาเอาไว้ใช้งานนะครับ เช็คชมดูรถหาข้อมูลได้ครับ ใน Ranger ขับนะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ทั้งของแต่งของเสริมอะไหล่และการซ่อมบำรุงดูแลต้องบอกว่าอะไหล่เยอะมากๆครับ แล้วก็ใช้งานเป็นที่นิยมมากๆครับ สำหรับคันนี้ก็น่าสนใจนะครับ หลบมาทาง Ford ก็ไม่ปะทะค่ายใหญ่ราคาจะดีงามครับ สภาพยอดเยี่ยม คันนี้สวยสมบูรณ์มือเดียวป้ายแดง Center Lock Airbag เอ บี เอส นี่นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ พวงมาลัย Multifunction กระจกไฟฟ้าสมบูรณ์ พับไฟฟ้าสมบูรณ์ใช้งานได้ครับ สวยมากครับ ภายในเบาะสวยๆเนียนๆ เจ้าของดูแลดีครับ เข้าศูนย์ทุกระยะ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ก็นำมาฝากนะครับ เผื่อมีใครกำลังเล็งๆหานะครับ คันนี้น่าสนใจในราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสภาพสวยๆออกมาคันนี้น่าจะมีล้านมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ขออภัยถ้ามีคลาดเคลื่อนนะครับ โดยรวมนะครับ ซื้อไปก็ไม่ต้องซ่อมครับ ขับหล่อเลยครับ เป็นออโต้ สี่ประตู ยกสูง จัดทรงของแต่งของเสริมมีครบครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ สำหรับคันนี้ก็นำมาฝากนะครับ ก็จะพยายามหารถให้หลากหลายนะครับ ทั้งราคาเบาเน้นสภาพ ราคาผ่อน ราคาสูง ราคากลาง นี่นะครับ ไมล์แท้ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ ถ้าชอบและสนใจจริงๆนะครับ อย่าลืมไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ หาเอาไว้ใช้งานนะครับ เช็คชมหาข้อมูลเพิ่มเติมในแฟนเพจหรือใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ สำหรับใครที่มาทาง สี่ ประตูก็น่าจะชื่นชอบนะครับ เพราะเป็นออโต้ขับสบายครับ หก สปีดนะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ โดยรวมสวยมากและก็สวยมากครับ ถ้าใครสนใจมือเดียวป้ายแดงสภาพดีๆแบบนี้นะครับ เน้นเลยครับ ให้ไปทดลองขับ รับรองว่าโดนแน่นอนนะครับ สวยขนาดนี้นะครับ เห็นแล้วก็อยากได้แต่ประเด็นคือเงินไม่มีนะครับ ก็ฝากสมาชิกนะครับสำหรับคนที่ชอบและกำลังเล็งๆหานะครับ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ครับ ตัวขับสองออโต้ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เจอครับ เจอแต่สี่ประตู เกียร์ธรรมดาอันนี้จะมีเยอะครับ ก็ฝากไว้นะครับ บางครั้งไม่อยากได้ลุยเต็มที่ก็กลางๆครับ คันนี้สภาพโดยรวมสวยมากๆเลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออยากจะได้รุ่นนั้นรุ่นนี้ก็แจ้งเข้ามาทางแอดมินได้นะครับ เพราะว่าแอดมินก็วันหนึ่งผมส่องรถนี่อย่างน้อยต้องมีถึง ห้าสิบถึงหกสิบ ดีไม่ทีบางวันเป็นร้อยคันเลยนะครับ กว่าจะได้คัดมาแต่ละรุ่นแต่ละคันเอามาให้ลงเนี่ยคือคัดมาแล้วโดยรวม ซึ่งถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับคันนี้ชมได้ครับ